สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านครับ เข้าสู่ช่องมงคลเกษตรฟาร์มครับพี่น้องวันนี้ผมก็สินำพาพี่พาน้องทุกคนครับ จับแขนจูงมือทุกพี่ทุกน้องทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ พาไปงัวงามครับงัวเอฟครับพี่น้องเพิ่นสิมีเอฟหยังแหน่ครับ นี่ครับ ตุ้มโฮมฟาร์มครับมื้อนี้ครับ ตั้งอยู่ที่บ้านโพนงามครับตำบลเพ็ญอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ ไปชมกันเลยครับ น้องพี่น้องครับ ทางเขาฟาร์มเพิ่นครับ เพิ่นก็ได้ล้อมรั้วอย่างดีนะครับใช้ตะข่ายกันอย่างดีครับ กันหมาเข้ามาในฟาร์มเพิ่นครับนี่ก็ปลูกหญ้าลูซี่ครับลูซี่ นี่ครับทางเขาฟาร์มเพิ่นครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง มาฮอดแล้วครับพี่น้องมาฮอดฟาร์มเพิ่นแล้วครับ นี่ครับ เบิ่งโรงเรือน ฟาร์มงัวเพิ่นครับ เสาบักอย่างดีเลยครับแล้วก็โครงเหล็กอย่างดีครับมาตรฐานครับ ไปเข้าไปเบิ่งตัวงัวเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ มาชมงัวตัวแรกมาเลยครับ นี่ชื่อว่าน้องข้าวหอมครับ ลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ อายุปีหนึ่งครับพี่น้อง นี่ก็ เอฟ หนึ่งคือกันครับ งามบ่ครับ โอ้ยดากเต็มดีขนาดครับเบื้องขาเบื้องแข้ง งามขนาดครับ ว่าเอฟเด้อพี่น้องเด้อ งามงามงามครับงาม มันนี่ก็คือเก่าครับอยู่กับผู้ดูแลฟาร์มครับ แล้วก็ อนุญาตเพิ่นเข้ามาถ่ายครับ ว่ากันตัวที่สองครับ ชื่อว่าน้องอุ่นครับ ซี ที เอช ศูนย์หนึ่งครับ เป็นร้านของ บี บี วัตสันครับ อันนี้ก็ ตีเบอร์ไว้ก่อนครับ แต่ว่าได้จดเอฟด้วยพี่น้องเรื่องว่าตัวนี้ครับมันได้จดเอฟครับ เป็นงัวสาวอายุสิบเจ็ดเดือนครับ ยังไม่ได้ผสมครับพี่น้องไม่ได้พ่อผสมครับผมก็ได้สิบเจ็ดเดือนครับ ย้อนเสียงในเด้อพี่น้องเด้อ ตัวหนึ่งนี่ครับตัวหนึ่ง ลุกลุก ลุกลุกลุก ตามครับพี่น้อง นี่ก็ เอฟ หนึ่งคือกันครับ เป็นลูกของเลนนอนครับตัวนี้ เดี๋ยวแห่งมึนครับแห่งมึนคักมึนแน่ครับนี่
มานี่เด้อ
เผลอบ่ได้ครับพี่น้อง อาจจะติดไล่เนี่ยครับ งามครับทั้ง แข้งน้ำขาดีครับแต่ อยากไล่เนี่ยครับ สวยงามครับพี่น้องตัวนี้ครับตัวนี้ก็ เอฟ หนึ่งด้วยกันครับ ตัวที่สี่ครับพี่น้องไฮไลท์เลยครับงานตัวนี้ ที เจ เก้าศูนย์สองครับ เป็นว่า เอฟ หนึ่งครับพี่น้องตัวนี้ โอ้ยงามครับงามแน่ครับ เป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่งครับ ท้องสี่เดือนนะพี่น้องเด้อ ลูกแค่ท้องเป็นลูกของ ว่าอีที่ครับ ฝากทายตัวอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ลูกของ ไอ้ทศพลครับ สวยงามครับสวยงาม นี่ครับ ตากแดดแดงจุดแสบตาครับ มันก็เอฟหนึ่งคือกันครับพี่น้อง เพิ่นกำลังพัฒนาสายพันธุ์ครับ เริ่มครับพี่น้องครับเริ่มตัวนี้ครับตัวนี้เป็นงัวนอกฟาร์มเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เปิดอยู่ สามสิบสองครับพี่น้อง เป็นงัวแม่เด้อครับเด้อ งัวแม่ติดบดหน่อยหนึ่งครับ เปิดด้วยครับสามสิบสองครับ สนใจก็โทรมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นอยู่หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ โทรสอบถาม ต่อรองได้ครับกับเจ้าของเพิ่นครับ แดงจะแสบตาครับพี่น้องนี่ตัวนี้ก็ได้ เป็นไงครับพี่น้อง มาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นครับ คลิปนี้อาจจะมี ความรู้บ่น้อยก็หลายครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับเด้อ ถ้าถูกใจครับอย่าลืม กดไลค์ กดติดตามครับกดแชร์นำเลยเด้อครับพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ